ครับมาแล้วนะคลิป3ตามสัญญากันเหมือนเดิมนะ ดูกันต่อนะ เนี่ยนะ ดูตรงไหนดีนะ องค์พระประธานที่หนึ่งเนี่ยลุงนะดูช้าๆหน่อยได้ไหมดูช้าแล้วนะ ช้าไม่รู้จะช้ายังไงละเห็นไหม นะ ส่องก็ส่องให้ดูไปแล้วนะพระประธานที่หนึ่ง พระในโบสถ์ วัดระฆังนะพิมพ์เนี้ย พิมพ์ที่หนึ่งนะ พระประธานที่หนึ่งนะ เกศอ้วนสั้นมีพระอาสนะนะ พระอาสนะอธิบายไปแล้วนะ ดูตอนนี้ก็จะมาดูตรงไหนเดียดูฐานนะใต้ฐานนะ ใต้ฐานนี่จะโค้งโก่งโค้งนะโก่งโค้งนะ จะไม่ตรงนะ จะไม่ตรงนะจะไม่ตรงตรงอย่างนี้นะฐานเนี่ยใต้ฐานเนี่ยจะโก่งโค้ง นะ ฐานที่หนึ่งที่สองที่สามกันเอียงลาดเอียงต่ำมาทางด้านซ้ายเนี่ยด้านซ้าย ลาดเอียงต่ำนะดูดิสังเกตดูนะ ลาดเอียง ต่ำนะจะไม่ตรงนะนะจะไม่ตรงนะ นะลุงอธิบายอยู่องค์เดียวอ่ะเดี๋ยวองค์อื่นมาดูมันก็ได้นะ เอาวันนี้ด้วยประจักษ์ด้วยหลักฐานจะให้ดูตั้งหลายๆองค์เลยนะเนี่ยเห็นไหม นะจะลาดเอียงนะ นะ อะไรวะลุงลาดเอียง ไม่ชี้ให้ดูเนี่ย ฐานเนี่ยนะฐานที่หนึ่งที่สองที่สามนี่นะเห็นไหม จะลาดเอียง นะเอียงซ้ายเอียงซ้ายเอียงแล้วก็สุดซ้ายทุกองค์ทุกองค์นะ ชี้ให้ดูชี้ให้ดูเลยนะ เห็นไหมลาดเอียงลาดเอียงลาดเอียงทุกองค์เลย นะ นะลาดเอียงทุกองค์เลยเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวส่องให้ดู ทำไมส่องให้ดูนะลาดเอียงจริงไหมเห็นไหม ลาดเอียง นะเอ๊ะเห็นไหม ดูดิดูด้วยสายตานี่ก็ได้ไม่ต้องส่องก็ได้เห็นไหม นะ นะ ลาดเอียง นะองค์พระจะเอียงนะไม่ตรงนะ จะไม่ตรงนะองค์พระเนี่ยดูดิ ดูดิทุกองค์เลยเป็นอย่างเงี้ยทุกองค์นะเห็นไหมเป็นอย่างเงี้ยทุกองค์ทุกองค์เนี่ยเลื่อนให้ดูเนี่ยนะอยู่ในมือเนี่ยนะเลื่อนให้ดูเนี่ยเอ๊ะทำไมเป็นอย่างเงี้ยลุง ก็แปลกดีเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมผมไม่ว่าองค์ไหนองค์ไหนองค์ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ไม่ใช่องค์เดียวแล้วมาพูดนั่นพูดนี่พูดนี่พูดนั่นไม่ใช่นะประจักษ์ด้วยหลักฐานจริงนะเห็นไหมประจักษ์แน่นหนาด้วยหลักฐานจริงเอียงซ้ายเอียงเอียงเอียงต่ำสุดอ่ะ เอียงเนี้ยเอียงต่ำสุดอ่ะนะ ต่ำลาดเอียงเทลงมาเงี้ยนะเอียงนะจะไม่ตรงๆนะจะไม่ตรงนะจะไม่ตรงเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้เพราะพระเขากดออกมาจากพิมพ์เดียวกันไงจึงต้องเหมือนกันทุกองค์ตำหนิก็อยู่จุดเดียวกันทุกองค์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  นะ ทำไมเป็นอย่างนี้ลุงก็พระเขากดมาจากพิมพ์เดียวกันจะต้องเหมือนกัน นะ สีสันวันนะอยู่ที่การเก็บแต่องค์พระนะรูปลักษณะสันฐานอัตลักษณ์ของเขาจะต้องเหมือนกันนี่นะ จะต้องเหมือนกันนะลาดเอียงกันทุกองค์นะ ไม่ว่าองค์ไหนองค์ไหนเนี่ยนะเนี่ยนะเอ๊ะ ไม่ลาดเอียงได้ไหมลุงอ้าวไม่ลาดเอียงก็ได้เป็นพระบิน <laughs> ไม่ใช่พระประธานที่หนึ่ง พระบินรู้จักไหม <laughs> หน้าใครหน้ามันหัวใครหัวมันบินไปบินมัน บินใครบินมัน <laughs> จะเฟี้ยงไปทางไหน <laughs> นะคือว่าพระบินไงนะพระบินบิน ปิ้ว ยังทิ้งนะ นะเพราะไม่เหมือนกันไม่ลาดเอียงเหมือนกันนะ ดูองค์ไหนองค์หนึ่งองค์สององค์สามองค์สี่ก็จะต้องเหมือนกันเหมือนกันนะลาดเอียงเหมือนกันทุกองค์นะลาดเอียงลาดเอียง เอียงนะ คนแกะพิมพ์เนี่ยสงสัยจะยังไงก็ไม่รู้งง แต่เกศชัยโยนะพระสมเด็จเกศชัยโย นะพระสมเด็จเกศชัยโยก็จะเอียง เอียงกัน ฐานเอียงมันไม่ใช่ช่างสังเกตดูเดี๋ยวต่อไปจะให้ดูพระสมเด็จเกศชัยโยฐานก็จะเอียงกันนะ นะเอียง เอียงเอียงเอียงลำเอียงเอียงมานะทุกองค์จะต้องเอียงนะเพราะเขาออกมาจากพิมพ์เดียวกันนะบางคนก็อยากได้อยากมั่งอยากมีหากันไม่รู้จะหายังไงนะหาไม่เจอ ของเรานี่สามชั่วคนสามช่วงคนมาแล้วนะสามช่วงคนมาเดี๋ยวแกะด้านหลังให้ดูนะแกะด้านหลังให้ดูนะสี่องค์เลยนะครับนะ ดูตรงนี้เลยนะดูตรงนี้แกะให้มาดูแล้วนะแกะออกจากกรอบให้เพื่อนดูแล้วนะเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะพลิกด้านหลังมานะ ด้านหลังนะพลิกด้านหลังมาเห็นเลยนะ นะด้านล่างจะใหญ่ข้างบนจะเล็ก นะ นะพระสมเด็จเนี่ยดูด้านหลังแป๊บเดียวคนไหนดูเก่งนะ เห็นไหม นะดูข้างหลังเนี่ยนะเนี่ยดูด้านหลังเนี่ยนะข้างล่างจะใหญ่ข้างบนจะเล็กนะเห็นไหม แปลกดีนะคนไหนดูเก่งๆนะ กี่องค์กี่องค์เนี่ยพลิกมาให้ดูนี่ก็จะเหมือนกันหมดนะ เหมือนกันหมดสี่องค์เห็นไหม ด้านบนจะเล็ก นะ ด้านล่างจะใหญ่นะ แปลกดีนะ คนไหนดูเก่งๆนะทายกันนะสมัยก่อนทายแล้วเคกเข่ากันเคกหน้าแข้งกัน เคก มือกันอะไรเงี้ยนะพลิกด้านหลังมาไอ้มึงว่าพิมพ์ที่เท่าไหร่เงี้ย <laughs> ทายกันนะสมัยก่อนเนี่ยนะเอาทอยกันเล่นกันทอยเส้นกันนะสมัยก่อนนะพูดเป็นสมัยก่อนเราเด็กๆกันนะ เอาองค์พระเนี่ยมาทอยเล่นกันมาทอยกันแทนสตังเหรียญนะ เห็นไหมนะ ด้านบนเนี่ยนะเล็กนะข้างล่างใหญ่ด้านบนเล็กข้างล่างใหญ่เหมือนกันทุกองค์นะ แกะให้ดูแล้วจะแกะก็แกะให้ดูแล้วเห็นไหมเห็นไหม นะ เอาใจไม่รู้จะเอาใจยังไงนะคนหาไม่รู้จะหายังไง ใครชอบใจแบ่งกันแบ่งกันก็ได้นะ ใครบุญมาวาสนามีก็ทักมานะ จิต อารมณ์ดีก็จะแบ่งให้อารมณ์ไม่ดีก็ เอาไว้ก่อน <laughs> เขาเก็บมาตั้งหลาย ช่วงคนสามช่วงคนเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เกตอ้วนสั้นเอียงซ้ายนะ ซุ้มหวายผ่าซีกนะ ซุ้มโยเล็กน้อยนะไม่ว่าองค์ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สามที่สี่นะจะไม่โยเยอะโยนิดๆนะเลยพระเศียรพระเกศมาเศียรพระเกศมานะ เลยพระเกศมาแม่แป้วเลยพระเกศมาแป้วเลยพระเกศมาก็จะแป้วนะ เลยพระเกศมันก็จะแป้วนะด้านนี้จะใหญ่หวายผ่าซีกใหญ่ ใหญ่ ใหญ่เห็นไหมนะดูนะดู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 นะ สังเกตดูนะ เล่นพระนี่ต้องสังเกตดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาประกอบกันนะ มาประกอบกันนะครับนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ดูพระ ดูยังไงอธิบายไปแล้วพิมพ์ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่พิมพ์ใหญ่พระประธานที่หนึ่งพิมพ์ใหญ่พระประธานที่สองอกวีพิมพ์ใหญ่พระประธานที่สามอกกระบอกพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ที่สี่เกศทะลุซุ้มก็อธิบายไปแล้วเอาของแท้ของจริงมาให้ดูแล้วเอาองค์พระมาให้ดูกันแล้วคงจะเข้าใจบอกว่าอธิบายช้าๆก็ช้าๆกันไปแล้วนะ อธิบายช้าๆก็ช้าไปให้ไปแล้วนะ ตำหนิตรงไหนสังเกตตรงไหน ตำหนิถี่ถ้วนอยู่ตรงไหนจุดตายอยู่ตรงไหนบอกให้ไปหมดแล้วนะให้ไปหากันเอาเองนะขี้เกียจหาก็โทรมานะขี้เกียจหาก็โทรมาใช้พระเงิน ไม่ใช้เดี๋ยวปวกกินแบ่งกันไปแบ่งกันไปคนไทยใจดีนะ นะไม่มีเวลานะใครจะมาศึกษาส่องดูก็อัญเชิญเรียนเชิญได้นะไม่คิดกระตุ้งกระตังกันนะ ศึกษากันไว้นะไปเมืองนอกเมืองนากันหมดแล้วนะใครก็อยากจะเก็บไว้ใครก็อยากจะเก็บไว้แต่แพ้พระเงิน <laughs> บินไปเมืองนอกเมืองนากันหมดแล้วนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรขอกราบสวัสดีครับนะอยู่เย็นเป็นสุขทุกผู้ทุกคนคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินก็ไหลมากองคิดทองให้ไหลมาเทมาเหมือนกันน้ำกระท่านะครับนะสวัสดีครับ